สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมารีวิวนะครับเกม The Elder Scrolls สี่ Oblivion Remaster นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสองวันที่แล้วนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า เเป็นการเปิดตัวที่
These stars well.
หลายๆเกมเมอร์นะครับ เรียกได้ว่าหลายๆเกมเมอร์ชาว สามสิบ บวก <laughs> ต้องบอกว่า สามสิบ บวกก็ได้เนาะ สามสิบ บวกนะครับ รอคอยกันมานานแสนนานนะครับ ก็ได้มาเล่นสักทีนะครับสำหรับ Elder Scrolls Oblivion Remaster นั่นเองนะครับสำหรับรีวิวอันนี้นะครับจะเป็นรีวิวที่เรียกได้ว่าเป็น first impression แบบ first impression จริงๆ เพราะว่าโดยส่วนตัวนัทไม่เคยเล่น The Elder Scrolls สี่ Oblivion มาก่อนเลยนะครับ ภาค Original เนาะไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เพิ่งได้มีโอกาสเล่นในภาค Remaster นี้นั่นเองนะครับอ่าเพราะว่าเนื่องหลายหลายเหตุผลเหตุผลต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อาจจะตรงกับเพื่อนๆหลายคนที่อยากจะลองนะครับอ่าเดี๋ยวนัทขอพูดก่อนละกันนะครับ เนื่องจากเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้คือนัทก็ไม่ได้เล่นเกม Elder Scrolls Oblivion มาก่อนครับ แล้วจะให้กลับไปเล่นภาพมันก็ไม่ได้สวย ฉะนั้นมันไม่ได้ทันสมัยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ดึงดูด อันนี้เราพูดแบบตรงๆเนาะ และนัทก็เลยเออโอเคงั้นก็ยังไม่เล่นดีกว่านะครับ ฉะนั้นพอ Remaster มานะครับ เป็น
You alone
เหตุผลที่ทำให้นะสามารถที่จะขจัดเหตุผลนี้ไปได้เลยว่าภาพมันไม่สวยเพราะว่า Remaster ทำออกมาเรียกได้ว่าใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเมืองตัวละคร skill ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอเค ราคามันอาจจะสูงเกินไประดับหลักพันกว่าๆขึ้นอยู่กับเว็บที่เพื่อนๆซื้อนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Steam หน้าเว็บ ซี ดี Key อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่า Elder Scrolls Oblivion Remaster เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นผ่าน Game Pass ได้นะครับสำหรับใครที่สมัคร Game Pass อยู่แล้ว สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยสมัคร Game Pass มาก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ เป็นสมัคร Free Trial จะเรียกว่า Free Trial ก็ไม่ได้นะ Trial สิบสี่ วันนะครับโดยจ่ายเพียง สามสิบห้า บาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นเกมใน Game Pass ได้เกือบทั้งหมดแล้วนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับฉะนั้นเพื่อนๆเสีย สามสิบห้า บาทไปนะครับถูกกว่ากาแฟ หนึ่ง แก้วนะเพื่อนๆสามารถที่จะลองเกมที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Legendary Open World อาร์ พี จี Single Player ได้เลยก็คือ Elder Scrolls Oblivion นั่นเองนะครับและยังไม่พอนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แนว ก็ยังมีเกมอื่นที่เปิดตัวพร้อมกับ Oblivion Remaster อีกนั่นก็คือ Expedition สามสิบสาม นั่นเองนะครับหรือว่า Expedition สามสิบสาม นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกม Turn based strategy แล้วก็เหมือนกับเป็น real time action นะครับมีการเหมือนกับอ่าไม่ใช่ real time action เป็นเหมือนกับเป็นกด combo นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น perfect attack perfect dodge อะไรพวกนี้นะครับอ่าก็สามารถที่จะ ลองได้นะครับ และ สอง เกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น สอง เกมที่
Ironic, then, that I
น่าจะมีชื่อเข้าชิงในหลายสาขา
now is speaking the Dark Brotherhood. My name is Lucien Lachance, and my voice
ของ Game of the Year ปีนี้นะครับ โดยเฉพาะ Expedition สามสิบสาม
is the will
นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเพลงแล้วก็ Storyline
of his brother. She's been watching you,
ต่างๆ นั่นเองนะครับ เรียกได้ ว่าน่าจะมีโอกาส
observing as you kill, admiring as you end life without pity or remorse.
สูงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกม Expedition สามสิบสามนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
The Night Brother is most pleased.
เรามา รีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับ Elder Scrolls สี่
That is why I stand here before you.
นะครับ Oblivion Remaster นะครับนัดจะพูดแนวเหมือนกับเป็นเพื่อนพูดกันละกันว่า
I bear an offering, an opportunity
มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเล่นเกม
to join, or rather leave the family.
นี้นะครับโดย นัดจะอิงจาก First Impression เป็นหลักนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับในช่วงชั่วโมงแรกนะครับ นัดลองเล่นมันมันเรายังไม่เข้าใจระบบเกม เรายังไม่เข้าใจ point เรายังไม่เข้าใจ
Then heed my words, for I will not repeat them.
ทิศทางของเกมเนาะ เรา ก็จะอาจ จะรู้สึกแบบ
On the green road to the north of Bravil lies the Inn
งงๆแล้วก็ไม่ สนุกนะครับแต่พอหลังจากเรา ได้หาข้อมูลนู่นนี่นั่นไปแล้วนะครับมันทำให้
of Ill Omen. There you will find a man named
ตัวเกมสนุกขึ้นไม่ว่าจะเป็น art class การใช้อาวุธ
Rufio. Kill him,
การใช้ spell อะไรต่างๆ
and your initiation into the Dark Brotherhood
มันทำให้ การสร้างตัวละครที่สองนะครับ
will
มันสนุกขึ้นเพราะว่าการสร้างตัวละครของเราเนี่ยมัน
be complete. Do this, and the next time you speak in a location I deem secure,
มี นัยยะสำคัญอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเป็น Mage อยากจะเป็น Warrior อยากจะเป็น Thief เราก็ต้อง
I will reveal myself once more,
เลือก Race หรือเผ่าให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ
bearing the love
แล้วก็เลือก เหมือนกับ Bird Sign ให้มันตรงกับความสามารถของเราได้เหมือนดีที่สุดนั่นเองนะครับ
of your new family.
แล้วก็พอเรา level up ปุ๊บเราก็จำเป็นจะต้องอัพ
Excellent. Now please
stat ให้มันตรงตาม
accept this token from the Dark Brotherhood.
สายที่เราอยากเล่นในช่วงแรกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นช่วงแรกๆนะครับแต่ถ้าจะให้พูดถึงจุดเด่นจริง
It is a virgin blade thirsts for blood.
ๆ ที่นัดอินกับเกม uh, Elder Scrolls Oblivion Remaster นะครับ ต้องบอกว่า <coughs> เป็น Quest Line นะครับ ทุกๆ Quest Line ไม่ว่าจะเป็น Thief Guild ใช่ไหม Dark Brotherhood หรือว่า Crusader นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเล่นมา สาม อันนี้เนาะไอ้พวก Mage กับพวก Fighter นะยังยังยังไม่ได้จอยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อินมากๆนะครับ สนุกเลยนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องมันเป็นอะไรที่เราเล่นแล้วมันตราตรึง มันเล่นแล้วมันอยู่ในความทรงจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark Brotherhood หรือว่าเป็น Crusader Questline นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ สนุกแบบอินเลยอ่ะ มันมันเล่นแล้วมันหยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ มันเล่นแล้วเราต้องทำ Quest Line นี้ให้เสร็จนะครับ ก็ชอบมากๆนะครับ เกี่ยวกับ Quest Line สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมแนว Single Player แล้วแบบเหมือนกับ Explore ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะนะรู้สึกว่าเกมนี้น่าจะใช่สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ กราฟิกดีขึ้นนะครับอ่ะแล้วมาตรงจุดที่ความแตกต่างกันละกันนะครับ เพราะว่าน่าจะมีดราม่าใน โลกออนไลน์เยอะนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ ดี แอล ซี นะครับสำหรับ ดี แอล ซี เนี่ยนัดก็ไม่รู้นะว่าเออมันต่างยังไง เพราะตอนที่นัดซื้อนะครับ พอนัดรู้ปุ๊บว่าเฮ้ยโอเคได้ของเพิ่มนัดก็เลยซื้อแบบมี ดี แอล ซี เลยนะครับ เอ่อจากที่นัดไปหาข้อมูลมานะครับ เพื่อนๆซื้อ ดี แอล ซี กับไม่ซื้อ ดี แอล ซี เนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดในคอนเทนต์ เยอะขนาดนั้นอ่ะก็คือ ดี แอล ซี เก่าของ Elder Scrolls Online เนี่ยไอ้ Elder Scrolls Oblivion เนี่ยเพื่อนๆยังได้อยู่นะครับ ปกติขี่ม้าใช่ไหมครับ ขี่ม้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนๆยังได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน ดี แอล ซี นะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรียกได้ว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือเหมือนกับชุดเกราะอาวุธใหม่ๆ แล้วก็มี quest line เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับก็น่าจะมีแค่สองอย่างนี้แล้วก็ชุดเกราะม้านะครับก็น่าจะมีประมาณ สาม อย่างนี้ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่ซื้อ ดี แอล ซี นะครับก็ในโลกออนไลน์ก็มีการถกเถียงกันมากมายนะครับว่าเอ้ยคุณไม่ควรล็อกคอนเทนต์ขนาดนี้ แต่ก็เสียง คนที่ support เกมก็คือมันเพิ่มแค่ประมาณ สิบ ดอลสองร้อย กว่าบาทนะครับในประเทศไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท แค่ประมาณนั้นมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเวอร์ขนาดนั้นกับการที่คุณจ่ายเพื่อที่จะได้เล่นคอนเทนต์เพิ่มนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสำหรับเหตุผลนี้ถ้าเพื่อนๆสะดวกเพื่อนๆเล่นและอินก็สามารถที่จะเพิ่มตังค์ได้ แต่สำหรับใครที่จ่ายด้วย Game Pass เพื่อนจำเป็นต้องซื้อตัวเกมเต็มก่อนแล้วค่อย เติม ดี แอล ซี ก็คือเพิ่มเป็นพันสำหรับใครที่ enjoy กับ Game Pass แค่นั้นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นจะต้องซื้อ ดี แอล ซี หรือซื้อ base เกมเต็มนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ไปชั่งใจเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่ะเราเห็นข้อดีหลาย ๆ อย่างแล้วแหละเราก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าความอิสระนะครับในการสร้างตัวละคร เพื่อนๆสามารถที่จะเป็น Thief สามารถเป็นนักเวทสามารถที่จะเป็น Warrior เป็นได้ทุกอย่างนะครับในเพียงตัวเดียวของเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะ craft อ่า spell craft เวท craft อะไรก็ได้แบบมันมีความอิสระมาก ๆ ในตัวเกมนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องทำ main quest เพื่อนก็สามารถที่จะทำ side quest ที่ไปสู่บอส end game ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องทำ main quest เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นวิธีเล่นของ ผู้เล่น Elder Scrolls กันนะครับ ก็คือทำ side quest ก่อนแล้วก็ไปจบ main quest ทีเดียว เพราะว่า side quest เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนถ้านัดจะให้พูดถึงข้อเสียเนาะข้อดีเราพูดไปแล้วแหละ ข้อดีมันมีเยอะมากๆครับ ถ้าจะให้พูดถึงข้อเสีย ในมุมมองนัดนะครับ ถ้าข้อเสียเนี่ย หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลย เอ่อน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าคนไม่อินอะ ถ้าคนไม่อินกับเกมเนี้ยก็จะไม่อินเลย เออต้องต้องต้องพูดอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นข้อเสีย มันมันเรียกว่าข้อเสียได้ไหมวะ ก็น่าจะข้อเสียแล้วเนาะเออถ้าคนที่ไม่อินกับเกมเนี้ยได้ลองปุ๊บ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะครับอันนี้อันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็คือเกมนะครับมีปัญหาก็คือมันจะเป็นภาษาอังกฤษถูกต้องไหมแล้วไม่มีภาษาไทย ฉะนั้น language barrier นะครับน่าจะเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอ่ะแต่นะครับวันนี้นะครับนัทก็มีโปรแกรมนะครับที่จะช่วยเหลือในเรื่อง language barrier กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็คือเป็น
It's you. Hi.
โปรแกรม Lagofast นั่นเองนะครับเพื่อนๆน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า
Go ahead, please.
Lagofast เนี่ยช่วยลดปิงถูกต้องไหมครับสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมุดไปเล่นเกมในต่างประเทศได้ เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมเซิร์ฟนอกโดยปิงที่ลื่นไหลกว่านั่นเองครับแต่อีก service หนึ่งนะครับ อีกเหมือนกับเขาเรียกว่าฟังก์ชันหนึ่งของ Lagofast ของเพื่อนๆก็คือการที่เพื่อนๆสามารถที่จะเล่นเกมนะครับ โดยเฉพาะ Elder Scrolls Oblivion Remaster นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะแปลเป็นภาษาไทยได้โดยการคลิก one click translation นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจำเป็นจะต้องนะครับ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเหมือนกับสมัครเป็นพรีเมียมก่อนนะครับ เพื่อนๆถึงจะได้นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ดข้างล่างนะครับ MYROGAME นะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนั่นเองนะ เพื่อนๆสามารถคลิกไปปุ๊บ แล้วก็ กดเข้าเกมนะครับ มันก็จะแปลนะครับ text ของให้เพื่อนๆเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ และนะครับ Lagofast นะก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะเหมือนกับ เอ้ย ได้ perk สามารถที่จะใช้ฟังก์ชัน หรือแม้แต่กระทั่ง Twitch Drop เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันผ่าน Lagofast ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ยังไงนัดก็ขอฝาก Lagofast ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมใช้โค้ด MYROGAME สำหรับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็ ข้อเสียก็น่าจะเป็น สอง เรื่องนั้นนะครับ ในมุมมองของนัทนะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเหมือนกับปะปายนะครับ เป็นเหมือนกับปะปายของเกมใน แนว Bethesda นั่นเองอาจจะมีบั๊ก
Close the gate. I knew you could do it.
บ้างอาจจะมี
This is our chance to launch a counterattack.
หลุด บ้างนั่นเอง นะครับก็
I need you to come with us.
ก็เป็น
You've got far more combat experience than these men.
จะเรียก ว่า มันเป็นสิ่งปกติ ที่แฟนๆ Bethesda เขาน่าจะ
Are you able to join us now? I can wait, but not for long.
เข้าใจ กันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
We've got to move quickly before they have a chance to barricade the city gate.
ก็ สุดท้ายนะครับนัทก็ขอทิ้งท้ายสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เบื่อจากเกมออนไลน์นะครับแล้วช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรเล่นนะครับนัทแนะนำให้เพื่อนๆสมัคร
For Kvatch!
Game Pass นะครับแล้วก็ลองไปดูเกมที่เพื่อนๆอยากเล่นได้เลย Game Pass ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับแต่อันนี้มันถูกจริงนะครับ สิบสี่ วัน สามสิบห้า บาท ถูกมากๆนะครับสามารถที่จะเลือกได้ถึงแม้ว่า Oblivion Remaster จะไม่ใช่เกมที่เพื่อนๆชอบเพื่อนๆอาจจะเจอเกมอื่นก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัทก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับเกมนะครับ Elder Scrolls สี่ Oblivion Remaster นะครับเรียกได้ว่านัทเล่นมา สอง วันติดแล้วนะครับแทบไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยนั่นเองนะครับเรียกว่าอินมากๆนะครับสำหรับการเล่นครั้งแรกก็อยากจะให้เพื่อนๆลองกันนะครับหนึ่งในเกมที่เรียกได้ว่าหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดแห่งยุคนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะยังไงนัทขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกม Elder Scrolls Oblivion Remaster สามารถที่จะพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองครับยังไงวันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
Be seeing you.
<laughs> We wiped the bastards out! It's safe to pull those people out of the chapel. Let's get in there and make sure they're all right. Come on. This is only the beginning of the battle for Kvatch.